สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะ วันนี้พ่อบ้าน เลี้ยงวัวค่ะทุกคน ปล่อยออกหาเล็มหญ้าค่ะ บรรยากาศเหมือนเดิมนะคะทุกคน แดดร้อนมาก <laughs> สงสาร สงสารทั้งสุนัข สงสารทั้งวัวนะคะ หมูก็ อ่า ท้องโตแล้วก็อยู่ยากมากค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ค่ะฝนตกหนักที่หมู่บ้านข้างเคียงค่ะ แต่ว่าบ้านของสาวผู้ไทยนี่ก็คือแบบดินไม่เปียกเลยนะคะทุกคน ก็จะปล่อยให้เล็มหญ้าอย่างนี้นะคะ แต่โชคดีที่ช่วงนี้ยังพอมีหญ้าให้เล็มทุกวันนะคะ ถ้าไม่ปล่อยลงสระก็ปล่อยไปนาค่ะ ถ้าไม่ปล่อยไปนาก็ปล่อยขึ้นสวนเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้สาวผู้ไทยก็พามาดูยางของพ่อบ้านนะคะ ฝนตกรินรินนะคะ เมื่อเช้าพ่อบ้านกรีดยางไว้นะ ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะคะทุกคน ก็มีหลายท่านหลายคนนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ถามว่าที่สวนใหญ่ของสาวผู้ไทย สาวผู้ไทยใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ที่เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะทำคลิปให้นะคะ อันนี้พ่อบ้านก็เพิ่งเอามาลองทาดูนะคะ อันที่จริงอ่ะฉีดพ่นก็ได้ค่ะทุกคน พ่อบ้านก็พ่นไปแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็ทาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับปุ๋ยห้าปอเนาะ นะเดี๋ยวสาวผู้ไทยพาไปดูค่ะ อันนี้คือยางหน้าแล้งนะคะ ทุกคนค่ะ แล้งแบบแล้งมาก บ้านอื่นฝนตก อ่า อันนี้ออกนิดหน่อยค่ะทุกคน ไม่เยอะนะคะ แต่พ่อบ้านกรีดยาง หน้าค่อนข้างสวยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นฝีมือสาวสาวผู้ไทยเนี่ย โอ้ แหว่งแล้วล่ะค่ะ เป็นยางเล็กนะคะ เพิ่งเปิดกรีดค่ะทุกคน โอ้ยร้อน ร้อนมากค่ะ ฝนก็ตกตกไม่ทั่วฟ้านะคะทุกคน ก็มีลูกๆ มาคอยเฝ้าพ่อบ้านค่ะ สงสัยพ่อบ้านจะ อ่าล่ามไปก่อนนะคะ เที่ยงแล้วเนาะ เดินวนไปวนมาอย่างนี้นะคะ วันละร้อยรอบ ก็คือลงน้ำแทนนั่นผัด แผลอยู่แข็งก็ไม่ดีเธอแล้ว อันนี้เจ้าเพิ่มค่ะทุกคนกินหญ้าเก่งนะคะ อันที่จริงเนี่ยหญ้าตรงเนี้ย <laughs> เป็นเป็นจุดที่เขียวที่สุดนะคะทุกคนแต่ว่าวัวยังเล็มไม่หมดสักทีนะคะ เพราะว่ามีแต่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เล็มบ้างนะคะ แต่แม่สีนวลนี่ลงน้ำนะคะทุกคน เล็มกินอ่าผักกระเฉดนะผักกระเฉดน้ำ ถ้าเป็นฤดูที่แบบน้ำขึ้นสูงๆนะคะ ตรงนี้ผักกระเฉดจะสวยมากเลยค่ะทุกคน เราก็เก็บผักกระเฉดให้หมูนะคะ ช่วงนั้นเนาะแต่ว่าช่วงนี้น้ำลดแล้วค่ะ ก็จะไม่ไม่ค่อยมีแล้วค่ะสำหรับสาวผู้ไทยนะคะที่เลือกปล่อยอ่าให้หาเล็มหญ้าแบบที่เราไม่ได้เกี่ยวหญ้าให้นะคะ เพราะว่าอ่ามันก็ไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรนะคะ แค่เราปล่อยแล้วเราก็มาเฝ้ามาเลี้ยงนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือกลัวเข้าไร่เข้าสวนของคนอื่นเนาะ ก็เลยต้องมาเฝ้านะคะทุกคน แต่บางครั้งเราก็สามารถล่ามไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ให้วัวได้ออกมาเดินบ้างค่ะ ถ้าอยู่แต่ในคอกอย่างเดียวให้กินแต่ฟางเนี่ย มัน <laughs> จะจะว่ายังไงแล้วมันก็เหมือนเราเนาะ เรากินข้าวไม่ได้กินน้ำนะคะทุกคน กินข้าวเราไม่ได้กินกับ มันก็ มันก็ มันก็ไม่อร่อยนะคะทุกคนค่ะ ก็ช่วงนี้ท่านใดที่อ่าเลี้ยงเลี้ยงวัวอยู่ในคอก ท่านใดที่เลี้ยงวัวปล่อยนะคะ ก็เอาใจช่วยทุกท่านทุกคนนะคะ ราคาก็กำลังจะขยับขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเทขายเด้อนะคะ ก็มีหลายท่านหลายคนในหมู่บ้านเขาก็เทขายกันหมดแล้วก็มีนะคะ แบบเสียเสียดายมากเนาะ เอาเอาลงไปอยากให้ฝนตกแบบหนักๆเลยค่ะทุกคนจะได้มีหญ้าให้วัวกินเยอะๆนะคะ แม่ศรีนวลจะได้ดูดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะ ก็ดีดีกว่าแต่ก่อน ก็คือตรงเรี่ยวแรงของเขานั่นนั่นเลยค่ะ ก็คืออ่าสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะให้ปศุสัตว์นะคะมาฉีดยาบำรุงค่ะ แล้วก็อ่าฉีดยาถ่ายพยาธิให้นะคะสำหรับแม่ศรีนวลอ่ะลูกหมีลงน้ำทั้งวันเลยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มาถ่ายบรรยากาศการเลี้ยงวัวให้ดูเหมือนเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีอ่าหัวข้อในการพูดหรือว่าไม่มีอะไรนะคะ ก็แค่มาถ่ายคลิปให้ดูเนาะ เป็นวิธีการเลี้ยงของคอกสาวผู้ไทยนะคะอ่าแต่ถ้าถามว่าวัวแบบไหนที่ที่เลี้ยงแล้วอ้วนนะคะ ถ้าเรามีพื้นที่ปล่อยอย่างเงี้ย วัวพันธุ์ไทกี้จะอ้วนไวกว่านะคะ มันอ้วนกว่าวัวพันธุ์พันธุ์กลางหรือพันธุ์ใหญ่เนาะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ